เชื่อมั่นในกฎหมายนี้ว่าจะผ่านมาก แต่งงานได้แล้วนี่อะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกดีใจมาก โทรไปจองโรงแรม โทรไปจองฮอลล์คุณเดี๋ยวนี้เขาต้องล็อกกันเยอะมาก แล้วคุณรู้ไหมว่า ตั้งแต่เขาประกาศเนี่ย ทุกโรงแรมเกย์แต่งกันทั้งนั้นเลยนะครับ พี่มีบัญชีสำรองที่พี่ชอบแบบเก็บตังค์ไว้อย่างเงี้ยครับพี่ก็กะจะเอามาใช้หมดเลย
เกิน100 ล้าน
ทำไมถึงพูดตัวเลขนั้นอ่ะ ทำไมถึงพูดตัวเลขนั้นอ่ะใครไปบอก ไปคุยกับใครมา
ทะเบียนนี่คือถ้าเกิดเขาอนุมัติปั๊บวันแรกเลยไหมคะพี่
ก็ประกาศว่าจดทะเบียนเมื่อไหร่ตี 5พี่ก็จะไปที่เขต พี่อยากจดมากเลยอ่ะแล้วพี่ก็รอคอยมานาน ครับ เย้ รอคอยมา10 ปี เขาบอกเลยว่านับถอยหลัง รัฐบาลยุคนี้มันจะได้ไหมวะ ไม่ผ่าน รัฐบาลยุคนี้ไม่ผ่าน แล้วเราก็รู้สึกว่ามันมีหลายครั้งที่เราอยู่เบื้องหลัง แล้วเราก็ไม่ได้มีโอกาสเล่าให้ทุกคนฟัง เพราะมันอาจจะไม่ใช่เป็นสิ่งที่เหมาะสมมากนะครับ แต่ว่ามีหลายหลายครั้งที่ผู้ใหญ่ก็เรียกเข้าไป แล้วก็ถามว่า ต้องการกฎหมายนี้จริงเหรออะไรเงี้ยมันจะช่วยเหลืออะไรบ้างกับ LGBTQ แบบต้องการกฎหมายนี้เพื่ออะไรก็ต้องไปอธิบายให้ผู้ใหญ่เขาฟังว่ามันเป็นยังไงแต่นี่ก็คือทุกสมัยที่ผ่านมาเราต้อง เหมือนกับเขามองว่าในวงการเราคือ LGBTQ แล้วก็เลยเรียกเราไปเพื่อจะไปอธิบาย แล้วเรานึกภาพว่า 10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยทุกคนทุกภาคส่วนเลยครับก็ช่วยเหลือกันมากเลยที่จะให้มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น เราเห็นว่ามีหลายพรรคมีรัฐมนตรีมีนายกหลายคนก็จะผลักดันแล้วมันก็ตกทุกครั้ง แต่ว่า 3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยผมแล้วเพื่อนๆก็เฝ้าดูลูกของเราต้องใช้คำว่าลูกเลยนะฮะคือเราเลี้ยงมาค่อยๆประคับประคองและศึกษาเรื่อยๆว่ามันติดตรงไหนมันติดอะไรยังไงนะและโชคดีมากเลยว่า เมื่อตอนที่ได้มีโอกาสสัมภาษณ์นายกเศรษฐาครับ เมื่อก่อนที่ท่านได้รับตำแหน่งครับ ก็ท้าเลยแบบบอกว่า เนี่ยถ้าเป็นนายกขึ้นมาเรื่องสมรสเท่าเทียมอ่ะ จะให้ผ่านไหม เขานั่งอึ้งแบบนิดนึงนะเขาบอกว่าโอเค จะทำเป็นเรื่องแรกๆเลย ปรากฏว่าก็ทำจริงแล้วมันเกิดขึ้นจริงเมื่อวานเราก็รู้สึกดีใจมากที่ทุกคนทุกฝ่ายต้องใช้คำว่าทุกฝ่ายทุกพรรคเพราะว่าทุกพรรคเนี่ยมีความเกี่ยวข้องหมดเลย อันนี้ไม่ใช่เป็นกฎหมายของคนคนเดียวที่ทำให้มันเกิดขึ้น แต่ของทุกคนที่รวมพลังกันมา10 กว่าปีครับที่ผลักดันให้มันมีกฎหมายฉบับนี้ แล้วเมื่อวานนี้พอประกาศ พอสวเขาโหวตปุ๊บผมเปิดดูในโซเชียลแล้วเราแบบเรานั่งอึ้งไปประมาณ1 นาทีอะว่าแบบเดี๋ยวก่อนนะ มันผ่านแล้วเหรอมันเสร็จแล้วเหรอเพราะว่าก่อนหน้านี้คือ จะผ่านแล้วก็ตกจะผ่านแล้วก็ตก แต่ครั้งนี้คือมันผ่านจริงๆแล้วใช่ไหมนั่งคุยกับทีมงานว่ามันจบแล้วใช่ไหมมันจบแล้วใช่ไหมเพราะว่าหลังจากสวคือพระองค์ท่านในหลวงก็จะเซ็นพระบรมราชพิธีใช่ไหมฮะเสร็จแล้วหลังจากนั้นปุ๊บก็อีกกี่เดือนก็ว่ากันไป มันก็จะกลายเป็นกฎหมาย ซึ่งเราก็รู้สึกว่าอ้าว แต่งงานได้แล้วนี่อะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกดีใจมาก แต่ก่อนหน้านี้นี่ก็ต้องยอมรับตรงๆว่าเชื่อมั่นในกฎหมายนี้ว่าจะผ่านมาก ก็เลยโทรไปจองโรงแรม โทรไปจองฮอลล์ใช่แล้วเราก็คุยกับเจ้าของห้างต่างๆ ว่างานเราจะจัดยังไงดีอย่างเงี้ยเราก็เลยมีงาน 2 แบบในหัว ก็แบบแรกก็จะแบบแต่งตัวให้มันแบบ black tie ใส่สูทเลย แต่ว่าจะรับได้แค่ 200 คน ก็จะจัดที่โรงแรมที่วูดดี้กับโอ๊ตเคยเจอกันนะครับพอเราไปเจอกันครั้งแรกที่โรงแรมโอเรียนเต็ลก็เลยจะจัดที่นั่น ซึ่งเขาจะมีจำกัดแค่ 200 คน ก็จะเป็นงานแค่ 200 คนเนาะแล้วก็เป็น black tie ส่วนอีกวันหนึ่งก็จะเป็นที่พารากอนฮอลล์นะครับซึ่ง ก็ตื่นเต้นมากเลยเพราะว่าที่มันใหญ่มากแต่เรายังไม่รู้ว่าเราจะชวนกี่คนหรือว่าทำอะไรแต่ว่าเรารู้ว่าเราอยากได้พื้นที่ไว้ก่อน แล้วเราก็อยากจะให้งานแต่งงานเราแบบไม่เหมือนใครอะไรประมาณนี้ยังคิดเลยว่าจะให้เขาจ่ายค่าบัตรค่าเข้าดีไหมอะไรเงี้ยหรือว่าเราจะแบบชวนดีเจระดับโลกมา แล้วก็ให้ทุกคนจ่ายแบบ 3,000 บาท 4,000 บาทอะไรอย่างเงี้ยก็ยังคิดอยู่เพราะว่าทุกคนบอกว่า หรือว่าทั้งเดือนเลยก็ได้เฉลิมฉลองแบบงานแต่งวูดดี้กับโอ๊ตเป็นธีมนู้นธีมนี้ธีมนั้นอะไรเงี้ยหรือว่าเป็นวูดดี้กับโอ๊ต food wedding อะไรเงี้ยจัดเป็นที่เทศกาลอาหาร ก็ตอนนี้คิดคิดเล่นๆก็สนุกแล้วอะครับ
plan มานานหรือยังสำหรับเรื่องของงานแต่งที่เราจะจัดหลังจากที่ plan มานานหรือยังคะเรื่องของงานแต่ง
แต่ อะไรนะครับ plan เรื่อยๆเลยแล้วเสร็จแล้วแฟนผมก็จะไม่คุยเลยเรื่องเนี้ยผมก็จะแบบคุยเขาบอกว่าเฮ้ยมันยังไม่ผ่านอย่าเพิ่งคุย
เออ
แล้วก็แบบที่รัก I อยาก เราอยากแต่งเนอะเพราะว่าเมื่อประมาณ 2014 เนี่ย เราแต่งกันลับๆกับเพื่อนแบบ 10 คนอย่างเงี้ยกะละแมเป็นพิธีกร เพื่อนคนนี้ก็ต้องเป็นช่างภาพคนนี้เป็นตากล้องคนอะไรอย่างเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าตอนนั้นเราเก็บเป็นข่าวเงียบ แล้วเราก็ไม่ได้เผยแพร่ภาพจนกระทั่งภาพมันหลุดก็เลยกลายเป็นข่าวที่เราเปิดตัวครับ ทุกคนบอกว่างานแต่งงานในฝันเนี่ยเป็นแบบไหน มันเกิดขึ้นแล้วเมื่อปี 2014 คือหมู่เพื่อนที่ภูเก็ตมันจบไปแล้ว แต่ว่าครั้งเนี้ยครับเราจะแต่งเพื่อ ทุกคนในสังคม เราจะแต่งเพื่อให้เห็นว่า เราก็เป็นเหมือนทุกๆคนนะครับดังนั้นผม plan มาในหัวผมบอกเลยว่าตั้งแต่ เขามีการปรับเปลี่ยนรัฐบาลแล้วเราได้สัญญามาแล้วว่ากฎหมายเนี่ยน่าจะถูกดันให้ผ่าน เราก็เลยคิดฟุ้งเลยว่าเดี๋ยวจะฮันนีมูนที่ไหนเราไปไกลมากเลยเออซึ่งเราก็เที่ยวกันอยู่แล้วเนาะแต่ผมก็จะมีวางแผนแล้วว่าแต่งแบบไหนคอนเซ็ปต์เป็นยังไง ชุดจะเป็นยังไงอาหารจะเป็นยังไง ใครจะมาฮันนีมูนที่ไหน ผมคิดเองหมดเลย ผมเป็น wedding planner เอง ส่วนโอ๊ตเนี่ยไม่ทำอะไรเลย ก็คือเขาไม่ดูไม่สนใจไม่ฟังไม่อะไรเลย แล้วเขาก็โอเคเรื่องของคุณละเพราะว่าเราเองก็มีฝันแล้วเขาบอกว่าแล้วไม่ถามเขาเลยเหรอว่าแบบเขาจะเอาหรือไม่เอาอย่างเงี้ยเราบอกว่าก็ you ไม่พูดนี่ you ไม่พูด you ก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะต้องแบบมานั่งเถียงแล้วก็เอาตาม I แล้วกันอะไรเงี้ย
มีสิทธิ์ตามอย่างเดียวเลยเหรอคะ
ก็คือผมบอกเลยนะพูดผ่านสื่อเลยนะว่างานนี้เขาไม่มีสิทธิ์แก้ ต้องเป็นตามที่ผมกำหนดแล้ว
แล้วถ้าเขาขอเพิ่มได้ไหมคะ ถ้าเขาไม่แก้แต่ขอเพิ่มตรงนั้นตรงนี้
เพราะผมไม่ติด เพราะผมไม่ติดจะเพิ่มอะไร เพิ่มคนได้ผมไม่ติดเพิ่มอาหารเพิ่มอะไรได้หมด แต่อย่ามาแก้ เพราะว่า sequence ที่ผมชัดเจนมาก มันมีหลายอย่างที่เราไปงานแต่งงานแล้วรู้สึกว่าทำไมมันต้องมีอย่างเช่น ยืนเข้าคิวถ่ายรูปอะครับ มันรอนานมาก เราก็เลยกะว่าจะไม่มี แต่ก็มีทีมงานบอกไม่ได้นะ เพราะว่าคนมาก็อยากถ่ายรูปอะไรเงี้ย ตอนนี้ก็เลยยังคิดอยู่ว่าจะทำยังไงให้ประสบการณ์ของงานแต่งงานที่ทุกคนมามัน ไหนๆมันก็เป็นชายกับชายแต่งด้วยกันแล้วเนาะมันก็ไม่ควรจะเหมือนเดิมอ่ะใช่ป่ะมันไม่
พารากอน
จะมีอะไรที่คนจะแบบ คิดไม่ถึงคาดไม่ถึงนะคะพี่วูดดี้
ผมคิดว่าตัวโชว์เอง งานมันคงจะมีโชว์เรามาสายโชว์เนาะเราก็คงคิดว่าเราก็คงมีเรื่องของโชว์ และส่วนไอ้ตัววิดีโองานแต่งงาน ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นหนังหรือว่าเป็น musical หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าเป็นแค่นี่ฟุ้งไปแล้วเนาะเออกลัวว่าไม่เป็นอย่างที่พูดเลยอะแต่ว่าตอนนี้มันมีหลายไอเดียมากบางคนเขาบอกว่าออกมาเป็น musical บางคนว่าออกมาเป็นหนัง แล้วก็หนังก็ให้พระเอก หลายๆคนในยุคนี้เล่นอะไรเงี้ยให้ไบรท์มาเล่นให้วินมาเล่นอะไรก็ไม่รู้เยอะมากตอนนี้ ก็เดี๋ยวต้องอัปเดตกันเรื่อย
ปีนี้ไหมคะ
ๆอ่ะปีใหม่ครับ คาดว่าจะได้มีโอกาส จดทะเบียน
อ่า
เขาคำนวณกันเนาะว่าน่าจะเป็นช่วงคริสต์มาส
เออ
นะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ล่าสุดที่อัปเดตมา แล้วถ้าจดคริสต์มาสปุ๊บแปลว่า จากเดิมที่ผมตั้งไว้ว่าผมจะแต่งสิ้นเดือนพฤศจิกาเพราะเป็นเดือนวันเกิด ก็เลยจะ move ไปเป็นต้นปีหน้า ก็คิดว่าน่าจะเป็นช่วง อันนี้บอกครั้งแรกเลยนะ ยังไม่ได้บอกโอ๊ตด้วยนะ <laughs> คิดรู้สึกวันศุกร์เสาร์วันที่ 10 มกราถ้าจำไม่ผิด
อืม
แต่ว่าโรงแรมสถานที่เราล็อกแล้วก็เลยไม่ห่วงนะ ตอนนี้แค่รายชื่อแขก คอนเซปต์งาน
ล็อกวันเลยเหรอคะ
ฮะ
ล็อกวันเลยเหรอคะ
คุณเดี๋ยวนี้เขาต้องล็อกกันเยอะมาก
เอ อล็อกเข้าปีเลย
แล้วคุณรู้ไหมว่า ตั้งแต่เขาประกาศเนี่ย ทุกโรงแรมเกย์แต่งกันทั้งนั้นเลยนะครับ
เออ
เพราะมันคือเข้าคิวกันเลยว่าโรงแรมเนี่ย เราเป็นคู่ที่ 25 มีชายชายหญิงหญิงชายหญิงชายอะไรแต่งกันเยอะมากไปหมดเลยคนคือกฎหมายเนี่ยคนจะแบบตกใจมากว่าจะมีคนออกกันมาแต่งเยอะมากๆ แล้วเราก็รู้สึกว่าอุ้ยเราโชคดีที่เราจองก่อน ไม่งั้นเราจะไม่ทันแน่นอน
ฟังจากทีมงานพี่วูดดี้ค่ะ น่าจะเป็นงานช้าง
เอองานแห่งปีเลยไหมครับพี่
อะไรครับ ไม่อยากจะบอกเป็นงานแห่งปีอ่ะมันก็ดูเป็นการ blow ตัวเองใช่ป่ะแต่ว่างานผมก็ไม่ธรรมดาอยู่แล้วอ่ะ
เออ
ใช่ไหม เออเราจัด S2O อย่างเงี้ยทุกคนบอกว่าเป็น S เป็นแบบ
เออ
S2O ไหมอะไรเงี้ยแต่ผมว่ามันเวอร์เกินไปอะไรเงี้ยผมไม่อยากให้มันเวอร์ผมอยากให้แบบทุกคนประทับใจทำยังไงที่ เรามีเพื่อนเยอะเพื่อนในวงการเยอะ แล้วก็ เราก็อยากให้ทุกคนมาร่วมงาน ไม่อยากจะมีแค่แบบ100 200คนอะไรเงี้ยครับก็คิดว่าอยากให้ทุกคนมาแล้วก็มีความสุขอิ่มอาหารต้องอร่อย entertain ให้ถึงafter party ก็ไม่ใช่อยู่กันแค่ครึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ยอยู่มันถึงเช้าเลย
งบนี่คือทุ่มไม่อั้นเหมือนกันใช่ไหมครับพี่วูดดี้
พี่ก็เอาเงินที่พี่เก็บมาในรอบ 20 ปีที่ผ่านมาก็เทหมดเลยอะครับ
เห็นหน้าตักเลยเหรอ
ใช่ใช่ว่าเป็นพี่มีบัญชีสำรองที่พี่ชอบแบบเก็บตังค์ไว้อย่างเงี้ยครับพี่ก็กะจะเอามาใช้หมดเลย
มี เกิน100 ล้านไหม
ทำไมถึงพูดตัวเลขนั้นอ่ะ ทำไมถึงพูดตัวเลขนั้นน่ะใครไปบอกไปคุยกับใครมา
แสดงว่าใช่แน่ ใช่ร้อยล้าน
ไม่ขอคุยตัวเลขดีกว่านะครับคิดว่าคงเป็นประสบการณ์ที่ทุกคนจะได้มีโอกาสสัมผัสอย่างแน่อย่างแบบอย่าง happy อย่างแน่นอนแล้วก็ไม่อยากให้มองเป็นตัวเลขว่ามันลงทุนเท่าไหร่เอาเป็นว่าเราทุ่มจริงๆตั้งแต่ทำโปรเจกต์มารายการต่างๆอันนี้น่าจะแพงที่สุดในชีวิตแล้วแต่มันคุ้มอ่ะเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราทำให้ทุกคนมีความสุขอ่ะ เพราะเรากับโอ๊ตเนี่ยเราถามว่าเราเป็นคู่ชีวิตกันแล้วจบแล้วแต่ทำยังไงที่ให้เขามาในงานแล้วเขาเห็นเราเป็นเหมือนตัวแทนของ LGBTQ มากกว่าเราเป็นเหมือนสัญลักษณ์มากกว่าและให้คนทุกคนเห็นว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาผ่านทางโชว์ที่เราจะจัดอันนี้คือภาพที่เราอยากจะนำเสนอออกไปมันเป็นเหมือนงานศิลปะชิ้นหนึ่งก็ต้องใช้เงินพอสมควรครับ
ตอนนี้กฎหมายผ่านแล้วสิ่งที่อยากเห็นหลังจากนี้คืออะไรคะ
กฎหมายผ่านแล้วผมอยากเห็นอะไรผมอยากเห็นความก้าวหน้ามากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นคำนำหน้า ก็คิดว่าคงจะต้องเป็น step ต่อไป แล้วก็คงจะมีอีกหลายๆกฎหมายที่จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงเพราะว่าก็ต้องบอกว่าท่านนายกเศรษฐาเองก็อยากจะผลักดันเรื่องนี้อย่างมากเป็นนายกที่ผมสัมภาษณ์แล้วผมก็งงๆเหมือนกันนะว่าแบบนโยบายอะไรที่มันเป็น LGBTQ เนี่ยผลักดันเยอะมากเลยแล้วพอมารู้ทีหลังว่าภายในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าเนี่ยเขาก็อยากจะให้ เราจัด World Pride ซึ่งการจะจัด World Pride เนี่ยมันก็จะมีกฎเกณฑ์ต่างๆของประเทศที่มันต้องมีกฎหมายรองรับดังนั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสมรสเท่าเทียมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ คำนำหน้ารวมไปถึงเรื่องของ sex worker อะไรอย่างเงี้ยครับมันก็ต้องผ่านหมดทุกอย่าง ก็คิดว่าคงจะมีกฎหมายเหล่านี้ที่มันจะตามมาอีกเยอะพอสมควรรวมไปถึงอุ้มบุญ ชายชายมีลูกอะไรอย่างเงี้ยมันก็ มันคงเกิดขึ้นในยุคเราเนี่ยแหละครับแต่อาจจะต้องรออีกนิดนึงก็คงจะมีอีกหลายกฎหมายตามมาด้วยต่อไป
อย่างเงื่อนไขที่ออกมาตอนนี้คือพี่วูดดี้พอใจไหมคะพี่
เอาเงื่อนไขที่ออกมาพอใจมากครับเราคิดว่านี่คงสุดแล้วจริงๆคงไม่สามารถที่จะแบบยิ่งไปกว่านี้ได้เพราะมันก็เท่าเทียมกับคู่ชายหญิงคู่อื่นทั่วไปแล้วนะครับ ก็พอใจอย่างมากครับ
จดทะเบียนนี่คือถ้าเกิดเขาอนุมัติปั๊บวันแรกเลยไหมคะพี่
ก็ประกาศว่าจดทะเบียนเมื่อไหร่ตี 5พี่ก็จะไปที่เขต แล้วก็
จะเป็นคนไทยคนแรกเหรอคะ
เอาคุย
ไม่รู้ว่าคนแรกหรือเปล่าแต่ว่าพี่อยากจดมากเลยอ่ะแล้วพี่ก็รอคอยมานานอาจจะเอาไปตั้งเต็นท์รอที่เขตแต่ยังไม่รู้ว่ามันต้องไปเขตไหนนะ
อ่า เลือกเขตไหนพี่อยากเลือกเขตไหน
มันต้องไปเขตไหนอ่ะมันต้องไปบางรักป่ะ
พี่อยากได้เขียนไหนคะ
บางรักบางรักไหมคะ
ทำไมเขาบางรักเขาจะมีอะไรให้อ่ะ
เออ
ไม่ใช่ก็แค่มันเขาจัดซุ้มมีอะไรให้อย่างเงี้ย
โอ้โทษ อ๋อก็อาจจะไปบางรักก็ได้นะตามคอนเซปต์แต่ว่าบ้านพี่อยู่แถวลุมพินีปทุมวัน
อ่า
ก็ไม่รู้ว่าต้องไปเขตเดี๋ยวต้อง survey ก่อน
อ๋อไปจดทะเบียนก็ต้องแบบไปจดแบบไม่ธรรมดาด้วยไหมคะ
ยังไงบินไปจดอย่างเงี้ยเหรอหรือว่าไง
ทีมโจทย์อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็ทีมงานเขาก็คิดเหมือนกันเนาะอะไรว่าอยากให้มันแบบว่า
เออ
แตกต่างอะไรประมาณนี้ก็ไม่รู้อะผมว่าถ้าจดทะเบียนเรียบง่าย
อ่า
แต่งตัวไปเรียบง่ายแต่ว่า ประมาณช่วงคริสต์มาสเนาะแต่ว่างานแต่งก็คงมีประมาณ 10 ชุด จริงๆแล้วงานแต่งไม่อยากพูดเลย
10 ชุดเหรอ
ไม่อยากพูดเลยผมบอกแค่ 2 วันแต่จริงๆแล้วผมจะจัดประมาณ 7 วันด้วยกัน
อ๋อ
ใช่เพราะเหมือนผู้คนบอกว่าทำเหมือนอินเดียเลยแบบว่า แต่ว่า 7 วันนี้จะเป็น 7 ชุดของ 7 ธีม 7 แบบแล้วก็แขกจะไม่เหมือนกัน บางวันอาจจะเป็นข้าวเที่ยง บางวันอาจจะเป็นจิบน้ำชา
อ่า
บางงานมันอาจจะเป็นหลังเที่ยงคืนอะไรอย่างเงี้ย dance party บางงานอาจจะเป็น แบบตื่นมาตอนเช้าแล้วออกกำลังกายอะไรเงี้ยมันจะมีธีมที่มันหลากหลาย แต่คิดว่าคงจะเป็น 2 งานใหญ่ที่เราจะแบบออกไปในสื่ออย่างเงี้ยครับ
เหล่านี้พี่วูดดี้คิดมาพักใหญ่แล้วถูกป่ะพี่เหล่านี้คือพี่วูดดี้คิดมาพักใหญ่แล้วเหมือนกัน
อะไรนะฮะ พี่คิดมาก็ปีหนึ่งแล้วครับ
ปีหนึ่งเต็ม
ใช่ใช่แล้วมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆในหัว แต่ว่าตอนนี้ภาพมันค่อนข้างชัดแล้ว ว่าจะมีงานแต่ง2วันนี้มีการจดทะเบียน แล้วก็ที่เหลืออื่นก็จะเติมเอาเองทีหลังนะครับ แล้วก็ต้องหา wedding planner ที่เป็น head wedding planner เพราะว่าคงจะได้มีการเชิญ wedding planner หลายเจ้ามารวมกัน เพราะว่าปรากฏว่าใช้เจ้าเดียวมันไม่ได้เขาทำไม่ได้ก็ต้องมารวมตัว
เกมมันใหญ่เกินอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่ก็เลยต้องรวมตัวหลายๆคนนะครับ
โอเคเจอกัน7 วัน 7 คืนเนาะ
7 วัน 7 คืนถ้าคุณไปไหวขอเชิญ
ยังค่ะเพราะ
พูดแล้วนะคะ
ตามมาทุกงานนะ ตามมาสามทุกงานนะ
ขอบคุณค่ะพี่วิลลี่ค่ะ
ขอบคุณนะครับ